สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่ค่ะเป็นอีเวนต์เทศกาลลูกอมดาวนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วแหละว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะคะก็เนี่ยสามตัวเนี้ย สามตัวนี้เรามีเกือบหมดแล้ว แล้วก็จี้เครื่องรางพวกนี้ก็มีหมดแล้วเราอยากได้เนี่ย แปนเนี่ยมัน50ป่ะไม่แน่ใจอะนะแล้วก็อื่นๆอีก anything else นะอื่นๆอีกมากมายนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะอื่นๆเพื่อนๆบางคนก็รู้แล้วแหละ รู้แล้วอันนี้หน้าแรกเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ยลองจากการ์ดไอที่ขายหลักอ่ะขายรองเนี่ยพวกนี้ก็น่าสนใจนะคะใครมีอมดาว ก็ซื้อนะคะใครมีอมดาวพอซื้อถ้ามีเพชรพอก็สุ่มนะคะเนี่ย จีพวกเนี้ยก็น่าถ้าใครที่แบบ ไม่มีหรืออยากสะสมหรืออยากต้องการแบบจำเป็นต้องใช้ก็เนี่ยรองเท้าโล่นี้ก็ได้นะคะ ถ้าผู้เล่นใหม่ถ้ามีอันนี้ก็จะเป็นแสงต่างๆถ้ามีลูกอมดาวนะผู้เล่นใหม่ก็แลกได้เลยนะคะเพื่อนๆทีนี้ เนี่ยหมวกมาแล้วนะทุกคนเนี่ยแลกกันได้นะอันนี้จะเป็นเซตตีบอสเลย ใครอยากได้ก็แลกนะมีลูกอมดาวก็แลกไปนะคะทุกคนอ่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นะคะ ก็ตามนั้นแหละค่ะเพื่อนๆ เนาะก็ไม่มีแพ็กการ์ดก็ไม่มีอะไรมากก็ตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ล็อกอิน7วันนะคะก็จะได้ตามนี้เลยเนี่ยขึ้นมาตามนี้เพื่อนๆก็จะรู้กันบ้างแล้วแหละเราก็คงไม่ต้องบอกเยอะนะคะวันนี้เราจะเอาป้าเมียนนะคะเอา ป้าเมียนเนาะ ป้าเมียนนะคะถ้าเราแลกลูกอมดาวแล้วอัปเกรดเราก็จะได้ buff ใช่ไหม buff ของมันก็คือจะเป็นตัวเนี้ยแต่ว่าไอห่อเหินของเขาน่ะ buff ของมันอ่ะ มัน60เนาะแต่อันนี้ ใช่ปะวะอันนี้50หรือ45ไม่แน่ใจนะ โล่60อันนี้โล่50เนาะ ใช่ป่ะ สร้างโล่อะสร้างเรื่องสร้างราวอ่ะห่อเหิน45อันนั้นน่าจะ50หรือ45อันแต่ว่าโล่นะ60แน่นอนเพื่อนๆ อันนี้ฝ่ายตรงข้ามนะคะเขามีสิทธิ์จะวิกเราได้นะ เนี่ยเพราะว่าผ่านจุดสตาร์ทมันก็จะได้อีกแลน เขามีสิทธิ์วิกได้เพราะว่า เราไม่มีการวิกไงเขามีอย่างเงี้ย เขาไม่จำเป็นต้องสร้างแลนก็ได้ เขามีขังปะวะ ถ้ามีขังอีนี่ตาย ดีมากค่ะ ไปตายเมืองเขา วาร์ปหน่อยเถอะลูก ของเขาสร้างหลุมดำดีแต่หลุมดำกูบ่ออกเด้อ เลือกเอาจะสร้างหลุมดำตรงไหน หลุมดำมันสร้างได้ที่เดียว โอ้ยเนาะ สาว สาวใจนี่ก็ไม่บอก ฉันต้องแปลงร่างอีกนะสาว เนี่ย พอเจอหลุมดำเธอหลุมดำฉันก็ไม่ออกเลยนะสาว ถ้ามีเหมียนมีบัฟจะเป็นอย่างเงี้ย เรา มันดีตรงที่ว่าเราเหมือนเพิ่มจี้มาอีกหนึ่งจี้อ่ะ อ่ะ ไม่กู้ โอเค นี่ก็คือความสามารถของ มีเมียนนะคะ ทุกคน มีเมียนนี่ฆ่าเกือบทุกการ์ดได้นะ ไม่รู้สิ นางโหดจริง ถ้านางมีบัฟนี่แบบ อย่าไปยุ่งกับนางเลย อนุบิดก็ได้ อนุบิดก็ ไอตรงหลุมกลางของมันนะสามารถที่จะแบบ ไอมันไม่มีอะไร มันดีตรงที่ว่า หนึ่ง เวลาเราจะช้อนน่ะ ไม่ได้ ระวางกับดักสปริงก็ไม่ได้ แล้วคนยิ่งที่ถ้าเขามีจี้เทพๆเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ยไม่ต้องพูดถึง ก็คือแบบ ล้มได้สบายๆเลยเพื่อนๆ ก็แล้วแต่นะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่มีใครที่ตัดสินใจแลกอะไรนะ เพราะว่าเรายกให้เนมิออนเนี่ยตลอดกาล always ตลอดไปในใจของเรานะคะ ก็คือรักป้าเหมียนที่สุด จะเป็นตัวที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ทำแต้ม ทำคะแนน เราบางทีอยาก ดันคะแนน อยากอะไรเงี้ย ใช้ มีเมียนดีที่สุด เพื่อนๆ ก็คงไม่มีอะไรกันแล้วหรอกเนาะ เพื่อนๆอยากแลกอะไรก็แลก ถ้าเพื่อนๆมีลูกอมดาวพอ หรือคนเล่นใหม่ถ้ามีลูกอมดาวเก็บมาไว้เยอะแล้วแลกหมวกก็ได้นะ หมวกไอ้นั่นน่ะ หมวกไทเทเนียมอะแลกมาเลยถึงแม้มันจะเป็นแบบรุ่นเก่ามันไม่ใช่หมวกไทเทเนียมทำลายเต๋าอะ ก็แลกมาใช้นะเพื่อนๆเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็มีประโยชน์กับเรามันก็กันตายได้นะ โอเคเพื่อนๆ เราก็มา สาธยายแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมายหรอกเพราะว่ามันมีเกือบทุกอย่างในนั้นเนาะหรือว่ายังไงหรือว่าเพื่อนๆอ่ะเราใช้กุญแจไปหมดแล้วหรือว่าเพื่อนๆจะให้เราลองสุ่มดูสัก ตาละ10สัก100ไหมอ่ะลองดูก็ได้อ่ะ เนาะ โอ้โห มันอืดเพราะจะ2 ทุ่มเหรอ ว้าวได้เพชรคืน แนะนำนะถ้าใครมีเพชรเยอะๆนะสุ่มทีละ50ได้กำไรกว่า อีกอย่างลูกอมดาวเราก็ไม่พอยังไม่พอจะแลกอะไรได้ไง โอเคเนี่ยครบแล้วเนี่ย ดูซิว่าได้อะไรเท่าไหร่ ได้เพชร30ได้อมดาวแค่140เองเห็นไหม หมดเพชร100แต่ได้แค่140ก็ไม่คุ้มอ่ะเพื่อนๆเราคิดว่าเพื่อนๆไปสุ่มตาละ50มันจะโอเคกว่าและอีกอย่างขึ้นอยู่กับดวงว่าดวงเราจะสั้นจะจูมันก็ อยู่ที่การสุ่มนั่นแหละเพื่อนๆโอเคไปแล้วค่ะบายบายพบกันคลิปหน้านะแล้วจะเก็บเพชรให้เยอะๆมาสุ่มให้เพื่อนๆดูอีกนะคะไปแล้วค่ะสวัสดี